สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ channel ของ SeaSonTH Studio นะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวแล้วก็แนะนำตัวละครใหม่นะฮะ ที่เพิ่งเปิดได้ครับ จริงๆก็เปิดได้หลายวันแล้วนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่า Fischl นะครับ F I S C H L นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยครับ อาวุธที่ใช้นะจะเป็นธนูครับ แล้วก็จะยิงออกมาเป็นไฟฟ้านะ คล้ายๆกับตัว Ember ครับ ตัว Ember เนี่ยเป็นธาตุไฟ ส่วนไอตัว Fischl เนี่ยมันเป็น ธาตุไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้ฮะ
I hear the voice of fate,
เป็นธีมสีม่วงครับ
speaking my name in humble supplication.
การโจมตีปกติครับ ก็เหมือน Ember เลย นี่ครับ ยิง กดห้าครั้งครับ ก็จะเป็นการยิงธนูออกไป ครั้งสุดท้ายจะเป็นการหมุนตัวยิงครับ ส่วนการกดชาร์จ ก็สามารถกด R หรือ คลิกค้างก็ได้หรือกดค้างก็ได้ครับ เป็นการชาร์จยิงออกไป แล้วก็จะติดประจุไฟฟ้านะครับ แบบนี้ เดี๋ยวจะมีการลองตัวอย่างของตัว monster ให้ดูด้วยครับ skill สองเขาจะบอกว่าเรียกออสออกมาครับออสก็คือตัวนกเหยี่ยวนั่นเองครับ จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าบริเวณนั้น แล้วก็เหยี่ยวเนี่ยสามารถโจมตีใส่เป้าหมายได้ด้วยนะครับ แตะค้างก็จะเป็นการ เลือกพื้นที่ที่จะให้เหยี่ยวมันออกไปนะฮะ นี่ครับ ถ้าเราค้าง ก็จะเป็นการวางตำแหน่งให้เหยี่ยวมัน เกิดครับตรงนั้น
I by royal decree.
อ่า ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นการเรียกเหยี่ยวเข้ามา หาตัวเรา
No rest for the wicked.
แล้วเหยี่ยวก็จะหายไปครับ อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ส่วน Ultimate Skill นะครับ เราจะแปลงร่างเป็นเหยี่ยวครับ ชั่วขณะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูครับ เวลาสู้กับบอสนะครับ เดี๋ยวดูตรง skill ตรงนี้จบ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สู้กับบอสกันเลยครับ นี้ก็จะมาสู้กับ mini boss ครับ ไอตัวหุ่นยนต์ยิงจรวด missile Transformer เนี่ย นี่ครับ ก็กด
No
By royal decree.
เสกนกขึ้นมาครับ วางไว้ตรงเป้าหมายให้นกมันช่วยเราตีนะครับ ไอตัว Fischl เนี่ยมันเป็นสายฟ้านะ เราสามารถทำ combo กับธาตุน้ำได้ดีมากๆเลยครับ หรือจะทำ combo กับธาตุไฟก็ได้ครับ ตัวนี้ของผมไม่มีธาตุน้ำเนี่ยครับ อย่างของ Ember
Baron Bunny.
ยิงเข้าไปให้มันติดไฟครับ เดี๋ยวชาร์จให้มันติดไฟก่อนนะ ก็จะทำเป็นเซต combo overload ครับ นี่ครับ ยิงปั้งขึ้นไปฮะ เกิดเป็น overload ขึ้นมาก็คล้ายๆกับเป็นการระเบิดครับ อันนี้ยิงธรรมดาเพื่อเก็บแต้มนะครับ แล้วยิงธรรมดาจะทำให้ ulti เราได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ulti เราจะแปลงร่างเป็นนกนะฮะ คล้ายๆเป็นนกฟีนิกซ์ไฟฟ้าครับ บอสจะตายแล้วครับแป๊บเดียวเอง แค่มันติดไฟอะ นี่ครับแล้วก็แปลงร่างใกล้ๆมันก็จะเป็นการระเบิด จากระยะตรงนู้นนะ คือ skill ulti เนี่ยมันจะเป็นนกแป๊บเดียวเท่านั้นครับประมาณวิสองวิแค่นั้นเองครับแต่ว่าเราเนี่ยจะบินเร็วมากเลยครับสามารถบินหนีหรือว่าบินเข้าไปโจมตีก็ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักตัวอย่างสองตัวอย่างฮะกับ monster ที่ มีธาตุน้ำหรือตัวเปียกน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เจอไอ้บอสหุ่นยนต์ mini boss หุ่นยนต์ครับเป็น monster ไม่ใช่บอสฮะ นี่ครับเพิ่งเคยเจอเลยมาแถวนี้ มันก็จะฉีดสเปรย์น้ำมาให้เราเนี่ยครับไอ้ตัวนี้รู้สึกเป็นธาตุลมหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวธาตุน้ำเนี่ยเจอไฟฟ้าเนี่ยยิ่งยิงได้มันมากครับ หรือว่า combo กับธาตุไฟก็ได้ครับเอาไฟไปละลายก่อน ติดไฟแล้วเราก็ยิง เป็นไฟฟ้าเข้าไปครับนี่ครับแบบนี้ แป๊บเดียวครับระเบิด นี่ครับก็เป็นการทำ combo ง่ายๆครับ มาตรงนี้มาดูอีกอันครับ ตรงกลางน้ำเนี่ยฮะ ตัวนี้มีโล่อ่าไม่ใช่โล่ครับตัวนี้เป็นขวานนะมันจะมีตัวโล่ตัวขวานด้วยครับนี่ครับเปียกน้ำอยู่ครับยิงปึ้ง overload ครับเกือบครึ่งหลอดนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Fischl นะครับเป็นตัวทำ damage ค่อนข้างดีครับ combo กับพวกน้ำแข็งก็ได้ครับ ก็โดนเหมือนกันนะ ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีครับถ้าใครมีก็ ลองเซตการทำ combo ดูครับ กับน้ำเนี่ยรุนแรงมากครับสามารถช็อตไฟฟ้าในบริเวณนั้น ได้แทบหลายๆตัวเลย แต่ผมไม่มีน้ำครับต้องใช้ Ember ในการช่วยครับ ตอนนี้ขอเก็บเคลียร์พื้นที่ใกล้ๆก่อน ไอตัวนกฟีนิกซ์ก็ช่วยโจมตีได้ครับแถมตีแรงด้วยฮะ นี่ครับเปียกน้ำกด ulti ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Fischl ครับแนะนำตัวละครในเกม Genshin Impact นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะลองโหลดมาเล่นกันดูครับใครที่เป็นสายอนิเมะหรือว่าชอบ Open World นะครับเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะชอบนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันดูครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับ channel ของ SeaSonTH Studio นะครับมีคลิปใหม่อัพทุกวันนะฮะแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ